หลังจากที่เราเราได้ติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ในมุมมองของผมคือมันได้พลังงานที่สะอาดทุกวันนี้ต้นทุนก็ไม่ได้สูงและทำให้ชุมชนเราอ่ะคุณภาพชีวิตที่มันดีขึ้นอย่างเช่นตอนนี้มันทำให้ค่าไฟเราลดลงมันก็ทำให้คุณภาพชีวิตของคนน่ะมันดีขึ้นและมีรายได้เพิ่มขึ้น
จากที่ตำบลแม่ลาด อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร เป็นพื้นที่ประสบปัญหาหลายด้านในการประกอบอาชีพและอยู่อาศัย แต่ณปัจจุบันกลายเป็นพื้นที่ของการสร้างคนและสร้างงาน จากความรู้ความเข้าใจและทักษะการดูแลซ่อมบำรุงระบบ จากโครงการชุมชนเข้มแข็งปตท.จนทำให้พื้นที่นี้มีความโดดเด่นด้านทักษะช่างชุมชน
การชุมชนเข้มแข็งของแม่ลาดเราเนี่ยแม่ลาดมันมีพื้นที่การเกษตรมันต้องการใช้พลังงานเพื่อมาช่วยเหลือในการสูบน้ำเพื่อทำเกษตรเราก็เลยทำโซลาร์เซลล์มาเพื่อสูบน้ำให้กับพื้นที่เกษตรมันจึงทำให้เกิดความรู้ในเรื่องของพลังงานขึ้นมาแล้วก็ถ่ายทอดไปกับช่างชุมชนต่างๆ
ทักษะของความเป็นช่างชุมชนสามารถเชื่อมให้คนรุ่นใหม่และรุ่นเก่าเข้าถึงพลังงานทดแทน นวัตกรรม และเทคโนโลยีที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้ช่วยลดต้นทุน และยังทำให้เกิดอาชีพกับคนในชุมชนด้วย
การมีช่างชุมชนนะครับหรือว่าทักษะในการมีช่างชุมชนมันมีประโยชน์คือเอ่อเราได้ช่วยเหลือชุมชนหรือช่วยเหลือสมาชิกของเราในที่มีการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์เนี่ยก็จะได้นำความรู้เนี่ยไปถ่ายทอดให้เขาเป็นช่างชุมชนเนี่ยส่วนเอาที่เราได้รับกับตัวเองเลยคือเราได้เพื่อนได้มีความภาคภูมิใจในการให้ความรู้กับ
ครับที่ได้ศึกษาเรียนรู้จากพี่มนูนะครับก็คือการใช้พลังงานโซลาร์เซลล์นะครับพลังงานแสงอาทิตย์จากประสบการณ์จริงเลยที่ใช้เองนะครับก็ค่าไฟลดลงช่วงปิดเทอมเนี่ย สามพัน กว่าบาทนะครับก็ลดลงไปประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน ก็เห็นด้วยการการที่พี่มนูพาไปกับโครงการของปตท.นะครับในชุมชนเรามีการนำมาใช้ในเรื่องของพลังงานแสงไฟฟ้าอย่างเช่นกิจการประปาของหมู่บ้านนะครับก็ใช้เห็นประโยชน์โดยตรงเลยกับส่วนรวมด้วยอันนั้นแล้วเราก็นำมาใช้ในบ้านของเราซึ่งค่าใช้จ่ายก็ถูกมากถ้าเราทำเองนะครับก็ได้ช่างชุมชนพี่มนูทองม้วนวงเนี่ยครับมาคอยแนะนำ
ด้วยทักษะของช่างชุมชนที่ส่งต่อทำให้ชาวบ้านมีความรู้ความเข้าใจจนเกิดมีระบบบริหารจัดการน้ำที่ครอบคลุมในหลายๆด้านผ่านการใช้ระบบโซลาร์เซลล์เพื่อใช้ในการสูบน้ำที่ใช้งานได้ทั้งระบบประปาระบบบาดาลการสูบน้ำในไร่นาและประปาหมู่บ้านแล้วยังขยายผลไปสู่การใช้ในครัวเรือนด้วย
ระบบโซลาร์เซลล์ที่เรานำมาใช้ในชุมชนนะครับก็มีทั้งระบบสูบน้ำเพื่อการเกษตรสูบน้ำในระบบประปาเพื่อลดต้นทุนแล้วก็ใช้ในบ้านลดค่าน้ำมันในการสูบน้ำเพื่อการเกษตรและทางอ้อมของมันก็คือช่วยชาติในการลดมลภาวะประปาในหมู่บ้านเนี่ยลดต้นทุนคือเรื่องการผลิตกระแสไฟฟ้าในการทำงานในภาคเกษตรลดการต้นทุนคือค่าน้ำมันจากกรณีในการใช้น้ำมันสูบน้ำจากเดือนละอาจจะเป็นหมื่นแต่เมื่อเราใช้โซลาร์เซลล์เข้าไปเนี่ยต้นทุนในการผลิตมันก็จะลดลงค่าน้ำมันก็ลดลงค่าไฟก็ลดลงอาจจะลดลงถึง ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
ก็คือขอบคุณปตทที่ว่าผมที่มาในจุดเนี้ยนะปตทมาริเริ่มที่ว่าให้ผมไปอบรมเรื่องพลังงานแสงอาทิตย์นะเรื่องการใช้พลังงานที่ดีอ่ะว่าดีกว่ามันก็เลยทำให้ชีวิตผมก็ดีขึ้นแผงโซลาร์เซลล์ที่ผมเคยที่ใช้อ่ะเมื่อก่อนผมใช้เฉพาะของการเกษตรนะเพื่อผลิตน้ำเอาไป ทำนาใช่ไหมล่ะมาต่อมาผมมาติดแผงอีกตัวนึงเพื่อเอามาใช้ระบบไฟในครัวเรือนเลย ตอนนี้ก็คืออย่างผมจะใช้สีข้าวเมื่อแดดออก <laughs> ถ้าแดดดีเราสีเราไม่ต้องใช้ไฟฟ้าไงตอนนี้ของผมเป็นจุดแรกเลยเนี่ยที่ว่าใช้แผงโซลาร์เซลล์เพื่อเอามาในในครัวเรือนนะนะที่ใช้ในไฟตามบ้านตามแอร์ทุกอย่างเนี่ยนะตัวนี้เป็นตัวแรกของตำบลด้วยมั้ง
โครงการชุมชนเข้มแข็งที่ตำบลแม่ลาด อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร โดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชน ที่เริ่มต้นจากการส่งเสริมด้านนวัตกรรม เทคโนโลยี พลังงานทดแทน ต่อยอดสู่การสร้างงานสร้างคนที่มีศักยภาพ สร้างชุมชนที่เข้มแข็งด้วยการประยุกต์ใช้ระบบโซลาร์เซลล์ และทักษะช่างชุมชน ส่งต่อตัวอย่างที่ดีในการสร้างชุมชนเล็กๆ ให้เติบโตได้อย่างยั่งยืน